ค่ะ สวัสดีชาว Socialcam แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะยำก็ตั้งใจจะมาอัปเดตเคล็ดลับการบำรุงผิวนะคะ ก็คือผิวขาวเนียนใสของยำนั่นเองนะคะ ว่ายำมีเคล็ดลับในการทำอย่างไรนะคะ ให้ผิวดูสวยสุขภาพดีนะคะ ดูไม่แห้งแตกดูไม่คล้ำเสียนะคะ แล้วก็ดูมีออร่าด้วยนะคะ ว่าแยมทำอะไรบ้างนะคะ จากที่ยำเคยอัดคลิปบอกไปแล้วเนาะก็มีคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ ที่ยำพูดให้ฟังว่า มีวิตามินตัวไหนที่ยำทานอยู่นะคะ ก็ตอนนี้วันนี้นะคะยำก็จะมีอัปเดตข้อมูลเล็กน้อยนะคะ ว่าบางตัวเนี่ยเป็นตัวใหม่ที่ยำทานเพิ่มเข้ามา แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเห็นผลเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยบำรุงผิวจากข้างในนะคะ มันทำให้ส่งผลออกมาภายนอกได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ บางตัวที่ยังเคยทานนะคะ ก็ยังคงทานอยู่ เพราะว่าชอบที่สุดแล้วนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวยำมาพูดให้ฟังเลยดีกว่าว่ายำทานตัวไหนบ้างแล้วกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกเป็นตัวเด็ดเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยยำทานมาได้เกือบหมดกระปุกแล้วนะคะ มันคือ Sheep Placenta ก็คือรกแกะนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ย38,000 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็กระปุกหนึ่งมี100แคปซูล100เม็ดนั่นเองนะคะ สีของแคปซูลเนี่ยจะเป็นสีแบบ เลือดหมูน้ำตาลเป็นแดงเลือดหมูแบบนี้นะคะ ข้างในเนี่ยเข้มข้นมากเลยส่วนผสมเขาสุดยอดเลิศมากๆ เพราะว่ายังเข้าไปอ่านดูในอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ ส่วนผสมเขาค่อนข้างเจ๋งเลย แล้วก็จริงๆแล้วตัวเนี้ยทานไปประมาณ10วันก็จะรู้สึกแล้วว่าผิวดูเนียนเปล่งปลั่งขาวขึ้นนิดนึงนะไอ้ขาวให้ขาวไปเลยเปลี่ยนสีผิวเปลี่ยนเฉดเลยอาจจะเป็นไปไม่ได้นะมันต้องค่อยๆบำรุงทีละนิดนะคะ แต่ว่ารกแกะตัวนี้เนี่ยดีกว่าตัวเก่าที่ยำทานแน่นอน เพราะว่า1ราคาแพงกว่านิดนึงนะ แล้วก็2มิลลิกรัมเยอะกว่านะคะ ที่สำคัญเลยนะ เราจะต้องทานคู่กับเมล็ดองุ่น นะเมล็ดองุ่นเนี่ยยำทานตัวเดิมนะคะ ก็คือ Grape Seed ตัวนี้ ชื่อยี่ห้อว่า Top Life นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยน่าจะรู้จักกันแล้วเนาะเพราะว่ายำพูดให้ฟังหลายรอบ แล้วก็ในตลาดเนี่ยมีขายเยอะนะคะ หลักๆเนี่ยยำจะทาน2ตัวนี้คู่กัน ถ้าสมมุติว่าวันไหนไม่ขี้เกียจก็จะทานตัวอื่นด้วยดังที่จะพูดต่อไปนี้นะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนยำรีบจริงๆเนี่ยยำจะทานแค่2ตัวนี้ตอนเช้านะคะ ก่อนอาหารเช้านะ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ยำลองมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ มันก็คือกูต้าออร่ามี อันนี้คือยำทำใส่ซองไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายำมีโปรโมชั่นที่จะแจกฟรีให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวจะยังไงจะมาบอกอีกทีนึงว่าทำยังไงถึงจะได้เจ้าตัวนี้ไปลองทานฟรีนะคะ เป็นกูต้าตัวใหม่ของยำเองนะคะ ก็คือเป็นสูตรที่พี่หมอคิดออกมานะคะ แล้วก็ส่งมาให้ยำลองทานว่ายำชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยำทานมาได้ประมาณ2เดือนแล้วนะ มันก็รู้สึกเหมือนกันว่าผิวดูแบบโอเคขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเอามาให้ดูเนี่ยมันเป็นแพ็กเกจที่ยำทำออกมาเพื่อที่จะแจกเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งรอติดตามว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตัวนี้หลักๆเลยมีกลูต้าเข้มข้นผสมอยู่นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมอะไรที่ยำบอกไว้ในนี้หมดเลยนะคะ พวกสารสกัดจากมะเขือเทศวิตามินซีวิตามินอีเปลือกโสนกลูต้าไทโอนเมล็ดองุ่นโคเอนไซม์ Q10 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่บำรุงผิวทั้งนั้นเลยยำก็ทานควบคู่กัน 3 ตัวนี้นะคะมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าเจ้าตัวเมล็ดองุ่นเนี่ยยำทานมานานแล้วนะคะ แต่ว่ารกแกะตัวนี้เนี่ยยำก็เพิ่งได้มาใหม่พร้อมกูต้านะคะ ก็เลยทำให้มันเห็นผลเร็วขึ้นนะ อันนี้คือไม่ได้โม้จริงๆ อยากจะให้ได้ลองทานแล้วจะรู้สึกเลยว่ามันผิวเราดูเปลี่ยนแปลงไปจริงๆนะคะ ก็หลักๆแล้ว 3 ตัวนี้ทานทุกวันแน่นอนไม่มีลืมนะคะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเป็นตัวเสริมเข้ามาในวันที่ยำรู้สึกว่า ต้องการบำรุงเพิ่มแล้วก็ ไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะยำก็จะทาน3ตัว นี่3ตัวนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นซิงค์นะคะ ตัวนี้นี่จะช่วยเรื่องความมันบนใบหน้าแล้วก็เรื่องสิว ซิงค์นี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทานได้หมด แล้วก็ตัวนี้เป็นเลฟโคเวอร์เป็นตัวบำรุงตับล้างตับล้างสารพิษในตับนะคะ ก็ยี่ห้ออะไรอะเนี่ย ยี่ห้อหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวนี้นี่เพิ่งทานกระปุกเดียวเองนะคะ ก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ว่ามันเหมือนมันไปล้างตับอะไรอย่างเงี้ยยำก็ทานบ้างเวลายังไม่ลืมนะ แต่ว่ายังไม่ได้เน้นนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้คือไลโคปีนสำหรับวันไหนที่ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถ่ายนะคะ ก็คือยังจะทานตัวนี้ก่อนนอน2เม็ดนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะถ่ายนะ เพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะบำรุงผิวได้ด้วย แล้วก็ทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้จริงๆเห็นเขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่อง อะไรอะเรื่องลดน้ำหนักได้แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันช่วยจริงหรือเปล่าเพราะว่ายำทานเรื่องผิวนะคะมันเป็นแบบสารสกัดจากมะเขือเทศสดๆเลยยำก็เลยทานนะคะเพราะปกติชีวิตประจำวันไม่ค่อยได้ทานมะเขือเทศแล้วตัวสุดท้ายก็คือวิตามินซีนะคะซึ่งเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นนะไบโอวิตามินจริงๆแล้ววิตามินซีเนี่ยมันมีหลายยี่ห้อมากเลยนะในตลาดแต่ว่าแยมแนะนำให้ทานเป็นแบบที่มัน มีซีลแบบนี้ค่ะ อะไรก็ได้ที่มันยี่ห้อไหนก็ได้ที่มันมีซีลเม็ดแบบนี้ลงไปเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยมันห้ามโดนลมโดนแสงบ่อยนะคะถ้ามันโดนแสงบ่อยๆนี่มันจะทำให้ระเหยเป็นแป้งเวลาเราทานเข้าไปก็จะไม่มีประโยชน์อะไรแต่ถ้าเกิดมันห่อใส่อันนี้ไว้เนี่ยเราก็สามารถเก็บไว้ได้นานแล้วก็ทานและเห็นผลมากกว่านะคะก็เหล่านี้ก็คือวิตามินที่ยำทานจริงนะ ทานทุกวันนะคะ3ตัวนี้จะทานทุกวันหลักๆไม่ลืมนะคะส่วน3ตัวนี้เนี่ยนานๆทีถ้าไม่ลืมก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ 3-4 วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ยำทานจริงๆนะคะส่วน ภายนอกผิวนะคะที่ควรจะบำรุงก็คือการทาครีมทาโลชั่นทุกวันนะคะก่อนออกจากบ้านควรทากันแดดนะแต่ว่า สำหรับตัวยำแล้วเนี่ยยำใช้2ตัวนี้นะคะซึ่งอยู่ในไลน์แบรนด์ของยำเองคือเอสเตล่าครีม เอสเตล่าตัวกระปุกนี้นะคะจะเป็นตัวกลางคืนตัวนี้นะคะขาวไวภายใน7วันผิวดูขาวเนียนใสขึ้นแน่นอนอันนี้ confirm นะคะก็ของขาดตลาดไปนานแต่ว่าเอากลับมาขายแล้วนะคะทั้งตัวกลางคืนและตัวกลางวันนะคะอยู่ที่590 บาทนะคะถูกมากแล้วก็ใช้ได้นานประมาณ1เดือนนะตัวนี้เป็นตัวกลางวันตัวใหม่ที่ยำทำนะคะเป็น SPF 80 ขึ้นมาก็ใช้ได้สักพักหนึ่งเนี่ยผิวดูนวลเลยคือแบบเพราะว่ามันกันแดดได้ดีมากจริงๆนะคะแล้วก็เนื้อครีมทาง่ายนะคะคือแบบมันจะซึมลงผิวไปเลยไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอน confirm นะเพราะบางคนเนี่ยกลัวการทากันแดดแล้วผิวจะเหนอะหนะนะคะแต่ตัวนี้ยำแนะนำว่าไม่เหนอะหนะแน่นอนนะคะโอเคก็เหล่านี้คือเคล็ดลับการบำรุงผิวของยำจริงๆสาบานได้ว่าทุกอย่างทาจริงทานจริงนะคะไม่มีโม้แน่นอนนะคะก็ยังไงใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวยังไงยำไปรีวิวคลิปต่อไปนะคะก็รอติดตามกันนะคะคลิปนี้ก็จบแล้วบ๊ายบาย